ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันพูนสุข พูนสุขเจริญนะคะ ปีที่แล้วนะคะศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนร่วมกับ ภาคประชาสังคมประมาณ 23 องค์กรด้วยกันเราเสนอร่างพ.ร.บ.นิรโทษกรรมประชาชนนะคะเข้าสู่รัฐสภานะคะในขณะเดียวกัน กฎหมายร่างกฎหมายที่มีหลักการในเรื่องของการนิรโทษกรรมเนี่ยก็ถูกนำเสนอถูกเสนอเข้าสภาก่อนหน้าแล้วนะคะ3ฉบับด้วยกันนะคะณปัจจุบันนะคะมีร่างพระราชบัญญัตินะคะที่มีหลักการเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมในคดีทางการเมืองเนี่ย4ฉบับด้วยกันนะคะร่างแรกเป็นร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขนะคะเสนอโดย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ร่างที่2นะคะเป็นร่าง ขออภัยค่ะคุณวิชัยสุขสวัสดิ์เนี่ยเป็น ของพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็เป็นร่างในชื่อเดียวกันก็คือร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขเสนอโดยคุณปรีดาบุญเพิงเนี่ยเป็นพรรคครูไทยเพื่อประชาชนแล้วก็พรรคเล็กๆอีกหลายพรรคนะคะ ร่างที่3นะคะเป็นร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งกระทำความผิดอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองเสนอโดยสสของพรรคก้าวไกลเดิมนะคะตอนที่ยังไม่ถูกยุบพรรคนะคะ และร่างสุดท้ายเป็นร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนนะคะ ล่าสุดนะคะวันที่9เมษายนที่ผ่านมานะคะ ร่างทั้งหมดทั้ง4ร่างเนี่ยได้อยู่ในวาระของเป็นเรื่อง ที่ประชุม เป็นเรื่องที่ประชุมนะคะเลื่อนให้เข้ามาพิจารณาก่อนนะคะแต่ว่า ผ่านพ้นวันที่ผ่านพ้นวันที่9เมษายนมาแล้วนะคะก็เรื่องดังกล่าวก็ยังไม่ถูกพิจารณานะคะมีข้อสังเกตว่า ร่างดังกล่าวที่เดิมไม่ได้อยู่ในวาระ ด่วนพิเศษนั้นน่ะ ในสัปดาห์ก่อนหน้าวันที่9เมษายนถูกนำมา พิจารณาเป็นเรื่องด่วนพิเศษ พร้อมกับพรบ สถานบันเทิงครบวงจรนะคะซึ่ง จริงๆแล้วร่างทั้งสองฉบับไม่ได้มีความเกี่ยวโยงกันเลยแต่ว่าก็นำถูกมาผูกโยงกันและถูกนำเข้าสู่วาระในวันที่9เมษายนพฤษภาคม2568นะคะ ด้วยสถานการณ์ของความขัดแย้งซึ่งอาจจะยังมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของสถานบันเทิงครบวงจรก็ทำให้ในวันที่9เมษายนเนี่ยพรรครัฐบาลตัดสินใจที่จะหยิบยกเรื่องอื่นขึ้นมาพิจารณาเป็นเรื่องด่วนมากกว่าด่วนพิเศษนะคะซึ่งก็ทำให้ ร่างพ.ร.บ.นิรโทษกรรมก็ยังไม่ถูกพิจารณาไปด้วยนะคะณตอนนี้ทั้ง4ร่างนะคะรวมถึงพรบ สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยก็ยังอยู่ใน วาระ เรื่องที่พิจารณา ด่วนเป็นให้เลื่อนให้ขึ้นพิจารณาก่อนนะคะแต่ว่าเนื่องจากสมัยประชุมปิดแล้วนะคะสมัยประชุมสภาปิดแล้วเมื่อวันที่10เมษายน สมัยประชุมสภาจะเปิดครั้งถัดไปเนี่ยในเดือนกรกฎาคม2568เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องด่วนพิเศษนี้นะคะก็ เร็วที่สุดที่จะได้รับการพิจารณาก็เป็นไปได้ว่าเป็นเดือนกรกฎาคม2568นะคะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าวาระดังกล่าวเนี่ยจะถูก เลื่อนไปเป็นวาระที่ไม่สำคัญหรือเปล่านะคะหรือว่าจะมีเรื่องอื่นๆที่สำคัญมากกว่าด่วนมากกว่าขยับเข้ามาหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามต่อไปนะคะ ประเด็นสำคัญนะคะของทั้ง4ร่างที่ อยู่ในสภาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของเรื่องแรกก็คือเรื่องของกรอบเวลา จริงๆมีความใกล้เคียงกันหมดนะคะของภาคของประชาชนเนี่ยเสนอ ตั้งแต่ 19 กันยายน 49 นะคะของดิฉันขออนุญาตใช้พรรคก้าวไกลแทนแล้วกันค่ะเพื่อไม่สับสนกับร่างของนิรโทษกรรมประชาชนนะคะขออนุญาตเรียกก้าวไกลแทนพรรคประชาชน ร่างของพรรคก้าวไกลเนี่ย เสนอวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 49 นะคะของรวมไทยสร้างชาติเสนอ ปี 2548 จนถึง 2565 อันนี้มีความต่างนะคะเพราะว่าของ ภาคของประชาชนกับของก้าวไกลเนี่ย เสนอว่านิรโทษกรรมถึงวันที่พรบใช้บังคับเลยนะคะก็คืออาจจะต้องรวม4คดีในปี 66 67 หรือที่เกิดขึ้นในปี 68 อย่างเคสอาจารย์พออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะถ้ารวมคดี 112 และร่างสุดท้ายก็ของครูไทยภาคประชาชนเสนอตั้งแต่ 19 กันยายน 2549 จนถึง 30 พฤศจิกายน 65 แต่ว่า ในส่วนของกรอบระยะเวลาคิดว่าเป็นเรื่องที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามารถคุยกันได้นะคะคิดว่าอันนี้ก็ไม่ได้ฟิกมากแต่ว่าของภาคประชาชนเนี่ยเราเสนอ 19 กันยาเพราะว่าเราเห็นว่าจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งต่างๆคดีความทางการเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นรัฐประหารในวันที่เกิดการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 นะคะ ประเด็นที่ 2 คดีประเภท ไหนที่จะได้รับ การนิรโทษกรรมบ้างนะคะ จริงๆทั้ง 4 ฉบับเนี่ยมีหลักการคล้ายกันก็คือคดีที่เกิดจากการชุมนุมทางการเมืองคดีที่เกิดจากการแสดงออกทางการเมืองหรือว่าที่มีมูลเหตุเกี่ยวเนื่องจากความขัดแย้งทางการเมืองนะคะอันนี้โดยหลักการแล้วทั้ง 4 ฉบับมี รวมการกระทำในลักษณะนี้เหมือนกันแต่ว่ามีความแตกต่างกันเพราะว่า ถึงแม้ว่า จะมีคำกว้างๆว่าเป็นการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองหรือ เหตุที่เกี่ยวเนื่องกับแรงจูงใจทางการเมืองนะคะแต่ว่าในร่างของรวมไทยสร้างชาติกับร่างของครูไทยเพื่อประชาชนเนี่ยมีการฟิกซ์ฐานความผิดไว้อยู่ที่ประมาณ20ฐานความผิดอยู่ท้าย ร่างพระราชบัญญัตินะคะ ซึ่งก็จะมีหลายๆฐานความผิดด้วยกันนะคะรวมถึง ฐานความผิดมาตรา113นะคะหรือกรณีของการล้มล้างการปกครองนะคะเรียกง่ายๆว่ารวมอยู่ด้วยหรือแม้กระทั่ง ความผิดที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะรวมอยู่ใน ร่างพรบสังคมสันติสุขด้วยนะคะ ในขณะที่ขยับมาที่ร่างของก้าวไกลเนี่ยจะไม่มีการระบุฐานความผิดใดๆไว้ในตัวร่างพรบเลยแต่ว่าเป็นการ ให้คณะกรรมการซึ่งจะตั้งขึ้นมาเนี่ยพิจารณาว่าคณะกรรมการเห็นว่าเป็นการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองหรือเปล่านะคะแล้วก็ให้คณะกรรมการไปพิจารณาเอาเอง ในส่วนของร่างของประชาชนนะคะ เราเสนอแยกเป็นสอง ฝั่งด้วยกันฝั่งแรกคิดว่าต้องได้รับการนิรโทษกรรมในทันทีนะคะฟิกฐานความผิดไว้ว่าต้องได้นิรโทษกรรมก็คือ คดีประกาศคำสั่งคสช.ค่ะคดี ประเภทที่2คือคดีในศาลทหารนะคะประเภทที่3คือคดีมาตรา112ประเภทที่4คือคดีพรกฉุกเฉิน และประเภทที่5คือคดี จากพรบประชามติร่างรัฐธรรมนูญปี2559นะคะ รวมถึงคดีความผิดอื่นๆที่เกี่ยวโยงกับ 1-5 ที่กล่าวมานะคะ ในอีกก้อนหนึ่งของภาคประชาชนก็คือดูจากแรงจูงใจค่ะว่าเกิดจากการชุมนุมทางการเมืองหรือเปล่าการแสดงออกทางการเมืองหรือเปล่านะคะ ซึ่งทั้ง4ร่างด้วยกันเนี่ยทั้ง4ร่างนะคะจะมีคณะกรรมการเป็น ขึ้นมาพิจารณาว่าคดีไหนเป็นการชุมนุมทางการเมืองคดีไหนเป็นการแสดงออกทางการเมืองคดีไหนเกิดจากแรงจูงใจทางการเมืองนะคะ คณะกรรมการจริงๆของทั้ง3ร่างที่ไม่ใช่ของประชาชนเนี่ย มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือมีฝั่งการเมืองแล้วก็มีองค์ประกอบของอัยการมีศาลเข้ามานะคะในขณะของ ร่างของภาคประชาชนเนี่ยจะแตกต่างจากร่างอื่นมากที่สุดก็คือมีจำนวนเยอะถึง20คนแล้วก็องค์ประกอบหลักเนี่ยจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มีตัวแทนของผู้เสียหายผู้ถูกดำเนินคดีในแต่ละช่วงเวลาเข้ามานะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ มีข้อยกเว้นที่แตกต่างกันในแต่ละร่างเหมือนกันนะคะ คดี ร่างของรวมไทยสร้างชาติกับของครูไทยเพื่อประชาชนเนี่ยเขียนชัดเจนเลยว่า ไม่รวมคดีมาตรา 112 นะคะ ไม่รวมคดีทุจริตนะคะไม่รวมคดีที่ทำให้กับคดีความผิดต่อชีวิตนะคะแล้วก็รวมถึง ไม่รวมคดีความผิดต่อส่วนตัว ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขนะคะ2ร่าง ของก้าวไกลนะคะจะไม่รวมเจ้าหน้าที่ที่กระทำเกินกว่าเหตุในการสลายการชุมนุมนะคะไม่รวมความผิดต่อชีวิตแล้วก็ไม่รวมมาตรา 113 ก็คือในเรื่องของคดีที่ เรียกง่ายๆว่าคดีล้มคือจริงๆเป็นคดีกบฏนะคะเป็นคดีอย่างเช่นการยึดอำนาจ โดยคสช.อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยยกเว้น กับกรณีของเจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมเกินกว่าเหตุนะคะแล้วก็ยกเว้นมาตรา 113 เช่นเดียวกันนะคะ สัดส่วนของกรรมการก็มีความแตกต่างกันนะคะมีความต่างอีกเรื่องนึงในเรื่องของระยะเวลาในการกำหนดให้ตัวคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยพิจารณา ในส่วนของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยระบุไว้ที่1ปีนะคะแล้วก็ ในส่วนของครูไทยภาคประชาชนเนี่ยเสนอ ระบุไว้ที่60วันแล้วก็ขยายได้อีก30บวก30ก็จะรวมประมาณ120วันนะคะแต่ในขณะที่ของก้าวไกลกับของประชาชนของภาคประชาชนเองเนี่ยระบุไว้ที่ประมาณ2ปีค่ะแล้วก็ขยายได้ประมาณ1ปีหนึ่งนะคะ ทีนี้ ความขัดแย้งหลักนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรวมหรือไม่รวมคดีมาตรา 112 เป็นหลักนะคะในเรื่องที่เราถกเถียงกันหลายประเด็นนะคะแต่ว่าวันนี้อยากจะหยิบยกประเด็นอื่นๆที่เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันแต่ว่าเราอ่ะก็ยังไม่ได้ถกเถียงในเรื่องต่างๆนั้นเลยนะคะแม้ว่ารัฐบาลเองเนี่ยขออภัยค่ะ สภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาแนวทางในการนิรโทษกรรมนะคะแต่ว่าเรื่องอื่นๆที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันก็ไม่ถูกลงรายละเอียดแล้วก็พูดคุยกันว่าควรจะ นิรโทษกรรม ด้วยรวมหรือเปล่าหรือแค่ไหนอย่างไรนะคะประเด็นแรกที่อยากจะนำเสนอก็คือมาตรา 113 ซึ่ง พอ คดี ประเด็นกลายเป็นว่า คนในสังคมหรือแม้ตัวคณะกรรมการเนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่คดีความผิดเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์แต่ว่าคดีมาตรา 113 นะคะเป็นปัญหาหลักที่เราถกเถียงกันมาตลอดเหมือนกันเพราะว่าเป็นความผิดที่เกี่ยวกับการ รัฐประหารนะคะซึ่งใน ความขัดแย้งหลักใน 20 ปีที่ผ่านมาคือการรัฐประหารนะคะทั้งสองครั้งที่ผ่านมาแน่นอนว่า ในทางกฎหมายความจริงแล้วทั้งคสช.หรือคปค.เองในปี 49 เนี่ยก็นิรโทษกรรมให้กับตัวเองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปแล้วนะคะแต่ว่า ก็ยังมีประชาชนอื่นๆนะคะแล้วก็มาตรานี้เนี่ยถ้าดูกับเทียบกับความร้ายแรงในอัตราโทษแล้วเนี่ยอัตราโทษของมาตรา113นะคะโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตด้วยกันนะคะเทียบกับมาตรา112มีโทษสูงก็จริงแต่โทษสูงสุดของมาตรา112คือ15ปีนะคะเทียบกับความร้ายแรงเนี่ยก็จะต่างกันอยู่แต่ว่า ความร้ายแรงในความเป็นจริงในทางสังคมเนี่ยกลายเป็นว่ามาตรา112มีความขัดแย้งสูงมากกว่าแล้วก็ถกเถียงกันมากกว่านะคะแต่ว่าเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญนะคะเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งไปเลยโดยลบเอาปากกาลบคดีเฉยๆคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันง่ายเกินไปเหมือนกันในการที่จะคลี่คลายความขัดแย้งแต่ว่า โอกาสที่เราจะนิรโทษกรรมซึ่งมัน ถึงวาระที่เราจะพูดคุยกันถึงความขัดแย้งในเรื่องต่างๆเหล่านี้กลับไม่ถูกหยิบยกขึ้นมานะคะ ประเด็นที่สองที่ขัดแย้งกันเป็นเรื่องความรับผิดของเจ้าหน้าที่ค่ะ ถ้าสังเกตก็คือฝั่งพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขจะไม่ได้พูดถึงไม่ได้มีการแยกแยะประชาชนหรือเจ้าหน้าที่หรือใดๆนะคะก็คือรวมหมด นะคะ แต่ว่าฝั่งของร่างของพรรคก้าวไกลกับร่างของภาคประชาชนเนี่ยก็จะมีการยกเว้นความผิดของเจ้าหน้าที่ไว้กรณีที่ หลายชุมนุมแล้วเกิดเหตุของความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ สาเหตุที่เรายกเว้นเรื่องนี้เพราะอะไรในส่วนของไม่แน่ใจนะแต่ของภาคประชาชนเนี่ยเราเสนอว่าต้องยกเว้นเรื่องนี้เพราะว่าเราไม่อยากติดหล่มกับความรุนแรงและความรับผิด ที่เมื่อเกิดความรุนแรงแล้วเจ้าหน้าที่สามารถกระทำการใดๆก็ได้และไม่ต้องรับผิดชอบอีกต่อไปแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ ถ้าเราทำแบบนั้นซ้ำๆอยู่เรื่อยๆก็จะไม่เกิดความรับผิดและประเทศไทยก็ยังจะเกิดวงจรของการรัฐประหารหรือกรณีของเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจใช้ความรุนแรงโดยที่ไม่เกิดความรับผิดต่อไปซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาที่เราควรแก้ไขเหมือนกันแต่ว่าประเด็นนี้ก็ถูกมองข้ามไปเหมือนกันนะคะแล้วก็ ไม่ถูกพูดถึงหรือ หยิบยกมาพูดคุยกันนะคะ ประเด็นต่อมานะคะจริงๆความขัดแย้งอีกเรื่องหนึ่งของร่างทั้ง4ร่างก็คือเรื่องของความรับผิดทางแพ่งนะคะ ต้องบอกก่อนว่า ร่างสร้างเสริมสังคมสันติสุขทั้งสองฉบับเนี่ย ถ้าดูคนที่เสนอร่างก็คือฝั่งของ การเมืองสีเสื้อถ้าถูกจัดก็คือการเมืองสีเสื้อเสื้อเหลืองซึ่ง คดีในช่วงนั้นเนี่ยมี คดีที่มีความรับผิดทางแพ่งสูงในกรณีของการปิดสนามบินนะคะซึ่งทำให้ ตัวจำเลยเนี่ยจริงๆคนจำเลยคนที่ถูกดำเนินคดีเมื่อเทียบกับช่วงปี53หรือเมื่อเทียบกับช่วงปี63เป็นต้นมาเนี่ยจำนวนคนที่ถูกดำเนินคดีน้อยกว่านะคะแต่ค่าเสียหายทางแพ่งสูงมากแล้วก็เป็นเหตุให้ สิ่งที่ฝั่งเสื้อเหลืองต้องการหลักก็คือความรับผิดทางแพ่งนะคะก็ทั้งสองร่างเนี่ยมีเรื่องนี้ในขณะที่ร่างของพรรคก้าวไกลเองหรือร่างของภาคประชาชนเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้โดยตรงเพียงแต่ว่ารับรองไว้ว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยจะต้อง ไม่กระทบกับความรับผิดทางแพ่งของทางเอกชนนะคะแต่ว่าไม่ได้พูดว่า ให้นิรโทษกรรมคดีทางแพ่งกรณีเกิดความเสียหายกับหน่วยงานรัฐนะคะ ซึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเป็นเรื่อง งบประมาณเป็นความเสียหายของรัฐแล้วมันเป็นหลักหลายร้อยล้านนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถูกข้ามไปได้โดยง่ายเหมือนกันโดยไม่ถูกหยิบยกหรือพูดถึงนะคะ ประเด็นต่อมาแน่นอนค่ะประเด็นมาตรา112นะคะ ก็ วันนี้คงดิฉันคงไม่พูดเยอะนะคะเพราะว่าเรามี วงเสวนาต่อไปซึ่งก็คงจะพูดถึงแล้วก็หยิบยกในเรื่องนี้ด้วยแต่ว่ามาตรา112กลายเป็น ความขัดแย้งหลักในปัจจุบันว่าจะต้องรวมหรือไม่รวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำให้การคดีนี้คดีเดียวก็ถูกละเว้นการพูดถึงประเด็นสำคัญอื่นๆด้วยนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องพูดถึงจริงๆนะคะแล้วก็ ถ้าเราลองพิจารณาค่ะจริงๆคดีมาตรา112ผู้ที่ถูกดำเนินคดีหลักคือผู้ที่ถูกดำเนินคดีหลังปี63เป็นต้นมา การเมืองของเสื้อสีเหลืองหรือแม้กระทั่งคนเสื้อแดงอาจจะโดนจำนวนหนึ่งแต่คนที่ถูกดำเนินคดี112มากที่สุดคือกลุ่มของผู้ที่ถูกดำเนินคดีตั้งแต่ปี63เป็นต้นมา นั่นคือเหตุผลทำไมว่า ร่างทั้ง ของสร้างเสริมสังคมสันติสุขไม่รวมคดีมาตรา112เพราะว่าไม่ใช่คดีประเภทที่เขาได้รับผลกระทบนะคะหรือแม้กระทั่ง พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้เสนอร่างขึ้นมาอีกหนึ่งร่างหลังจากที่มีการศึกษาของคณะกรรมการ ของคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมนะคะก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะว่าจะมีนโยบายในเรื่องนี้ยังไงนะคะ สุดท้ายดิฉันอยากฝากอีกนิดนึง ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าร่างของภาคประชาชนไม่ได้ไปต่อในวาระแรกอะค่ะ มันจะมีความผิดอะไรที่ต้องพิจารณาบ้างนะคะ ความผิดเกี่ยวกับชีวิตนะคะ ทั้ง3ร่างเนี่ยยกเว้นหมดเลยยกเว้นของภาคประชาชนซึ่งเราไม่ได้เขียนไว้ เพราะว่าจริงๆแล้วในช่วงหลังปี63เนี่ยมี คดีที่ผู้ชุมนุม ถูกดำเนินคดีจาก ฐานความผิดพยายามฆ่าพูดง่ายพยายามฆ่าอยู่หนึ่งเคสนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วในเคสนั้นเนี่ยไม่ได้มีผู้เสียชีวิตแต่ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ ในส่วนของภาคประชาชนคือเราเข้าใจความรุนแรงว่าไม่ว่า กรณีจะเป็นอย่างไรแต่ว่าความผิดเกี่ยวกับชีวิตมันไม่ควรยกเว้นแต่ว่ากรณีที่ประชาชนทำประชาชนเนี่ย มันจะเป็นยังไงเป็นเรื่องที่ควรถกเถียงเหมือนกันนะคะ ในส่วนของ แต่เราไม่ได้ยกเว้นความผิดในกรณีของเจ้าหน้าที่รัฐกระทำเกินกว่าเหตุแล้วมันเกิดความเสียหายไม่ว่าจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตใดๆอยู่แล้วนะคะเนี่ยต้องย้ำตรงนี้นะคะ ความผิดประเภทที่2นะคะที่คิดว่ามันอาจจะตกไปถ้าเกิดว่าร่างของภาคประชาชนตกก็คือว่าความผิดของ ตามกฎหมายว่าด้วยประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะคะเพราะว่าใน20ฐานของรวมไทยสร้างชาติกับของครูไทยเพื่อประชาชนเนี่ยไม่รวมในเรื่องฐานความผิดนี้นะคะ ฐานความผิดอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้รวมในของพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขคือความผิดประกาศคำสั่งหัวหน้าคสช.นะคะเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ถูกดำเนินคดีในศาลทหารนะคะ20ฐานซึ่งเป็นคดีการเมืองจะไม่รวมคดีความผิดประกาศคำสั่งคสช.เป็นไปได้ยังไงนะคะก็เป็นคำถามถ้าผ่านร่างไปโดยไม่มีร่างของภาคประชาชน จริงๆสุดท้ายเนี่ยอยากจะฝากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่า ควรจะต้องรวม คดีฐานความผิดต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะอีกอันนึงคือคดีความผิดเกี่ยวกับอาวุธของพลเรือนที่ ถูกพิจารณาคดีในศาลทหารนะคะเนื่องจาก ใน ยุคของคสช.ที่ประกาศให้พลเรือนขึ้นศาลทหารเนี่ย มีคดีความผิดเกี่ยวกับอาวุธ อยู่ด้วยนะคะคดีความผิดเกี่ยวกับอาวุธที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าพิจารณาจากแรงจูงใจอย่างเดียวเนี่ยมันมีคดีของคนที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องทางการเมือง ด้วยเหมือนกันแต่ว่าเขาถูกหางเลขเพราะว่ากลายเป็นว่า คดีของเขาถูกประกาศให้ขึ้นศาลทหารแล้วเขาก็ได้รับผลกระทบจากกระบวนการที่เขาไม่ได้รับกระบวนพิจารณาจากกระบวนการที่เป็นธรรมอะค่ะ อีก ประเภทหนึ่งนะคะประเภทสุดท้ายที่ทั้งสี่ร่างไม่ปรากฏด้วยต้องขออภัยร่างของภาคประชาชนก็ตกไปเหมือนกันก็คือคดีของ ของทหารนะคะที่ปกติเขาขึ้นที่ศาลทหารอยู่แล้วแต่ว่าในห้วงเวลาที่ประกาศกฎอัยการศึกช่วง 20 พฤษภาคม 57 จนถึง 1 เมษายน 58 คดีของเขาไม่สามารถอุทธรณ์ฎีกาได้นะคะ ดิฉันยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติถ้ามันเป็นคดีฆาตกรรมที่ทหารถูกกล่าวหาว่าเขาถูกกล่าวหาว่าเขาเป็นฆาตกรและเขาต้องสู้คดีในศาลทหาร ซึ่งไม่มีมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองเกี่ยวข้องเลยนะคะแต่เขาได้รับผลกระทบก็คือว่าเขาไม่สามารถใช้สิทธิอุทธรณ์ฎีกาคดีของเขาได้เพราะว่าเรื่องทางการเมืองไปเบียดบังสิทธิในกระบวนการยุติธรรมของเขา ซึ่ง ในเคสเนี้ยดิฉันเสนอว่าควรจะต้องให้สิทธิ์เขาในการอุทธรณ์ฎีกาค่ะถ้าเขายังประสงค์ว่าคดีของเขาควรจะได้รับอุทธรณ์ฎีกาซึ่งคดีประเภทนี้อาจจะไม่ใช่การนิรโทษกรรมนะคะแต่ว่าเป็นการให้สิทธิ์ในการอุทธรณ์ฎีกาเขาก็คือไปแก้ไขปัญหาที่ระบบนะคะอันนี้คือตัวอย่างของสิ่งที่มันอาจจะตกหล่นไปด้วยเหมือนกันกรณีที่ถ้าร่างของภาคประชาชนไม่ได้ไปต่อนะคะก็ฝากไว้ค่ะเป็นความเห็นแล้วก็เป็นความแตกต่างเป็น concern ที่ไม่ว่าจะไปต่อยังไงเนี่ยคดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันควรจะถูกรวมเข้าไปด้วยเพราะเขาเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการดำเนินคดีทางการเมืองหรือว่านโยบายในทางการเมืองเหมือนกันขอบคุณค่ะ